Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
คลิปที่รอคอยของยายส้มจุกมาแล้วนะครับ
We rise like
ความสุขที่เรารอคอย
tall buildings
ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่คลิป สั้นๆแต่มันคือความสุขมากมายจริงๆครับ
as the chemicals, they take us higher.
เพราะทุกอย่างคือความสุขของยายส้มจุกมีนา
The night's young
และความสุขของเราทุกคนครับ
and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
วันนี้เราได้เห็นความสุขของส้มจุกมีนา แต่ผมเนี่ยมีความสุขที่เก็บไว้มากมายจริงๆครับทุกคน ภาพและเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดจากความรักและการดูแลของทีมงานทุกคนเลยจริงๆ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้องทั้งสองได้รับความรักและความเมตตาจากทุกคนครับ
Now the morning is the afternoon.
เดินมาลูก
We lay awake in bed.
อยู่งวงแล้ว นี่นะ
คลิปวันวานวันนี้มีความหมายมากมายมากกว่าทุกครั้ง เพราะมันคือการเจอกันครั้งแรกของเด็กหญิงมีนากับเด็กชายตุลาในตอนนั้น เราทุกคนเฝ้ารอการได้เจอกันของเขาทั้งสอง ยาวนานมากเลยครับ แต่ท้ายที่สุดการรอคอยที่ทำให้ยิ้มได้เหมือนวันนี้ มันก็กลับมาครับ ผมเนี่ยถือว่าเป็นคลิปที่มีค่ามากที่สุดที่อยากให้ทุกคนได้ดู วันที่ตุลากับมีนาได้เจอกันครั้งแรกครับ
นะ เห็นกันหรือเปล่าลูก
ซ้อมรักซ้อมรัก
ตุลาแล้วใจนี่เนี่ย
จอมโหดอยู่แล้ว
อืมแล้วกำกอง
ขี้คาดเกี่ยวไม่ได้คาดตุลาไม่อยากคาดขี้คาดเกี่ยว มีนาหัวเล็กเนาะตุลาหัวโตกว่าเนาะ นั่นน่ะตุลาสมัยก่อนนะหรือ
เดินมาลูกเดินมา
เดินอ้วนเดินมาด้วยเขาต้องการคนขนาบข้าง
อืม
แต่ฟันตัวนู้นเยอะขึ้นเยอะกว่า ไอ้นู้นขึ้นหนกขึ้น
นี่เหมือนอยากจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
เราจะไปไหนลูก
มันก็มีสิทธิ์ที่มันจะขึ้นช้าขึ้นเร็ว ขาดิ
แล้วมันจะกลับบ้านแล้ว
ขาคนละไซส์กันเลยอ่ะ
เอาเธอ
ว่ามันจะกลับบ้านแล้ว
เธอตาม
มันไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวลื่นล้ม รอลื่น
มาสิมาสิมารูปเพื่อน
อ้าวเลย ตุลาตุลา มาดูตัวอะไรนี่
พอแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย
ภาษาช้างนี่ช้าง
มันได้กลิ่นเลยว่ามันได้กลิ่นตุลาแน่เลยอ่ะ
ช้างคุยกันยังไง
เว้ยนี่มันเอ้า มันหนีแล้วนะ มันลงลุยน้ำแล้วนะมันยอมลุยน้ำแล้วนะ
ให้นี่ชนตัวนู้น
ตุลาดูดิ
แต่นั้น
หูกลาง ขี้กลัวตุลา
ครั้งแรกที่เจอกันตุลาเขาประหม่าตามบุคลิกของเขานั่นแหละครับ ส่วนยายมีนาสาวกากันเดินเข้าหาใช้มือสัมผัสแล้วก็จับกัน เธอไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร ซึ่งก็ตรงกับบุคลิกของเธอทุกวันนี้นั่นแหละครับ
ไม่กลัว ตุลาไม่กลัว เดินหาเลย อ่า อ่า
เฮ้ยมีนามาดม ตุลาไม่ให้เข้าใกล้ ถึงตอนมันละสีกันเลยดูดิถึงตอนมันผิวแห้งแล้วมันคันเลยเนาะอุ้ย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  อุ้ยแตะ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 
เราไม่กลัวลูก มาหาพี่มา มา มา
ดูเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
มาลูกมา อ้าวแล้วทำไมนุ่นหลบอ่ะ เราไม่กลัว มาลูก
ส่วนครั้งที่สองตุลายังขาดความมั่นใจในตัวเอง ตัวหนึ่งเนี่ยพยายามเดินหนี อีกตัวหนึ่งก็อยากจะเดินเข้าหา เชื่อว่าที่เป็นแบบนี้เพราะว่าตุลาเขาไม่มีเพื่อนเป็นช้างอย่างส้มจุกมีนาที่เคยอยู่กับโขลงช้างมาก่อนครับ มันจึงเป็นการยากที่จะทำให้ตุลาเนี่ยเดินเข้าหามีนา เพราะในตอนนั้นเนี่ยตุลาเขายังไม่รู้เลยครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นช้าง
ถ่าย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 
มา
ไม่กลัวหรอกไม่กลัว
จุ่มกันก่อนแล้ว
น้องกลัว
กลัว
ไม่ต้องรีบจ้ำขนาดนั้นลูก รีบจ้ำเลย
ขอบคุณโคชบาลลำปางนะครับ หมอลุงควานพี่ควานที่ดูแลน้องอย่างดีและมีความสุข ขอบคุณคลิปน่ารักที่อัปเดตให้สมาชิกได้ดูกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รักและเมตตาเด็กชายตุลากับเด็กหญิงมีนาครับ